Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again ZeUs here สวัสดีผมกับผมนายซีอุสเหมือนเราพบกับเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เราก็อยู่กับเครื่องบิน SM-79 AS หรือ SM-79 หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางของทางฝั่งของ italy นั่นเองนะครับผมนี่คือเครื่องบินลำหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะประหลาดดีในฐานะพวก medium bomber เรื่องราวของมันนะครับ ต้องบอกว่าที่ผมผมขอพูดแบบโดยรวมเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นของ SM-79 นะครับ SM นี้คือย่อมาจากคำว่า Sadic และอ่า Masochist ไม่ใช่ <laughs> ไม่เดี๋ยวไม่ใช่อ่ามันย่อมาจากคำว่า Savoia กับอ่า Marchetti รุ่น เจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่วน หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หรือว่ารุ่นต่างๆนานานี้ก็คือแบบว่ามันเป็นรุ่นแต่ละปีที่มันถูกเสนอออกมานะครับ แต่ว่ามันเริ่มบินนั้นมันเริ่มมีการทดลองนะครับ แล้วก็ดีไซน์ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็บินครั้งแรกคือในปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับ แต่ว่าถูกผลิตจริงจริงจังก็คือได้รับการอนุมัติเนี่ยนั่นคือในปี หนึ่งเก้าสามหก นะครับ ก็ผู้ที่ใช้ก็คือหน่วยอ่า Regia aeronautica นะครับผม แน่นอนว่ามันเป็นเครื่องบินนะครับที่ค่อนข้างจะดูเก่าแล้วก็ประหลาดนะครับ ที่มันมีเครื่องบินไอ้ที่มันมีเครื่องเครื่องสามใบเครื่องสามใบพัดเนี่ยนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับถึงแม้ว่าตัวตัวกลางจะพังไป แต่มันก็ยังเหลืออีกสองตัวที่ยังพอบินได้นะครับถึงแม้ว่าตัวหนึ่งแต่ตัวตัวใดตัวหนึ่งมันพังไปมันก็ยังพอบินได้นะครับ อีกชื่อหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือแบบว่ามันเป็นนั่นคือสเปเอ่อ Sparviero นะครับ มันแปลว่าอ่า sparrow hawk นะครับ แปลว่าอ่าเหยี่ยวนกกระจอกขนาดใหญ่นะครับผม อันนี้คือเป็นชื่อทางของมันนะครับ รุ่นนี้เนาะ แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่ารุ่นของมันในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เนี้ยผมหาไม่ค่อยผมหาไม่เจอ คือผมมัน AS นี่ในข้อมูลของมันผมหาไม่เจอจริงจัง ไม่รู้ว่ามันย่อมาจากว่าอะไรหรือว่าอะไรยิ่งไม่รู้ แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าอยู่ระหว่างไอหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์กับหนึ่งเก้าสี่สองอะนะครับ โอเคครับ ข้อมูลของมันนะครับ SM เจ็ดสิบเก้า AS หรือว่า SM เจ็ดสิบเก้า Sparviero หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ Rank สอง เรตติ้ง สองจุดเจ็ด มีปืนกลหลักนะครับ สิบสองจุดเจ็ด มม นะครับ อยู่ตรงนี้นี่ครับ สามารถยิงได้นะครับผม โดยโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนมุมมองไปของของ terrain นะครับ ส่วนป้อมปืนนะครับ มี สี่ จุดนะครับ สอง จุดเป็น สิบสองจุดเจ็ด มม นะครับ อยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยว นี่คือ สิบสองจุดเจ็ด มม นะครับ อยู่ตรงด้านด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ บนและล่าง ส่วนซ้ายและขวามันเป็นอ่า เจ็ดจุดเจ็ด มม Lewis Machine Gun นะครับ อันนี้แปลกหน่อยนะครับ สามารถแบกแบกระเบิดได้ประมาณอ่าสามประมาณสาม สามสี่แบบนะครับผม มี จี พี ห้าสิบ แล้วก็ จี พี สองห้าศูนย์ ตอร์ปิโดหนึ่งลูก แล้วก็ จี พี ห้าร้อย นะครับ เรื่องความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูง สี่พัน เมตร ระดับความสูงที่สามารถไปได้ถึง เก้าพัน เมตรนะครับ ระยะเวลาในการหมุนนะครับ สามสิบสองจุดห้า วินาที อัตราการไต่ระดับนะครับ สองจุดสอง เมตรต่อวินาที ระยะในการ take off สี่ร้อย เมตรนะครับ โอเค นี่คือข้อมูลทั้งหมดของมันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมไม่ค่อยชอบเรื่องป้อมปืนของมันเท่าไหร่ คือมันไม่ค่อยจะกระจายอ่ะ คือแบบว่ามันไม่ มันไม่รอบตัว คือแบบว่ามันจะมีบางจุด ไม่ใช่ ไม่ใช่บางจุดดิ หลายบางจุดมากๆ ที่มันเป็นจุดบอดที่อย่างร้ายแรงมาก และด้วยขนาดของมันนะครับ มันค่อนข้างจะตัวใหญ่ ถ้าคุณมองจากด้านข้างนะครับ คุณเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ แน่นอนว่ารุ่น SM-79 นี้คุณต้องทรมานไปอีกหลายรุ่นเช่นกันนะครับ และยิ่งในตอนนี้ที่มันยังมีเครื่องบินน้อย มันไม่ได้มีเครื่องบินเยอะๆให้คุณได้เลือกกันว่าเฮ้ยกูจะ research คันไหนดี ลำไหนดีอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย คืออย่างตอนเนี้ย ถ้าคุณดูจากสล็อต มันมีแค่ห้าสล็อต ห้า ห้าสล็อต ห้าลำ แน่นอนว่าคุณต้อง research สักลำหนึ่ง ในสล็อตที่มันมีเบิ้ลออกมานะครับ หรือว่ามันมี สองสาม ลำในสล็อตเดียวกันเนี่ยนะครับ คุณต้องเลือกมาสักอันหนึ่งแน่นอนว่าคุณต้องทรมานกับ SM-79 นี้ไปใหญ่ไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่าพอคุณพ้นการทรมานได้มาได้นะครับ คุณก็จะเข้าสู่ แซด หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด อันนี้ บิส ซีรีส์ สาม ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่เรียกว่ากระกระหน่ำ summer sale ในเรื่องการลดราคาของเกมนะครับ ก็ อ่าซื้อกันหลากหลายหลายคนเลยเนาะนะครับ หลายคนบอกว่าพี่มันเพิ่งจะลดราคาเมื่อวานผมเพิ่งซื้อเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ คุณยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าคุณคุณเพิ่งซื้อราคาเกมประมาณห้าร้อยกว่าบาท แล้ววันต่อมาแม่งลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> คุณยังไม่เคยเห็น คุณยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้แน่ๆ มันมันเป็นเหตุการณ์ที่พวกกับผมนั้นรู้สึก เครียดแค้นเป็นอย่างมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการลดราคาในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ทางเกม War Thunder นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีสิ่งใดที่จะลดเรียกว่าลดราคาเลย มันลดราคาแต่สิ่งที่เป็นแพ็กเกจใหญ่ๆ พวกที่แบบว่ามันมี สองสาม คันอยู่ในอยู่ในแพ็กเกจนั้นอ่ะ ไอ้พวกราคาประมาณพวกร้อยเก้าเหรียญอะไรเนี่ยนะครับผม ซึ่งมันราคาแพงมากนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าราคาย่อยๆลงมานะ มันคือราคาแพ็กเกจใหญ่อะนะครับ โอเคนะครับ จากที่คุณดูกันนะครับ ป้อมปืนของมันนี้ อันนี้คือเป็นป้อมปืนของด้านบนนะครับ มันสามารถที่จะอ่ายิงได้ระดับประมาณนี้ด้วยความสูงประมาณนี้นะครับ เงยได้ประมาณนี้ ส่วนด้านข้าง ประมาณนี้นะครับ จะเป็นหน้าที่ของเรา อ่าป้อมปืนด้านข้างนะครับ แต่ว่าพอตรงนี้ปั๊บมันจะเป็นจุดบอดนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นจุดบอดเช่นกันนะครับ ระหว่าง ระหว่างข้างบนและข้างล่าง ซึ่งศัตรูมันชอบมาทางนี้มากกว่านะครับ ตรงเนี้ย ดังนั้นนะถ้าคุณเจอศัตรูนะครับ ก็พยายามให้ตัวเองอยู่เหนือกว่าศัตรูหรือว่าอยู่ใต้กว่าศัตรูก็พอนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณวิ่งหนีนะครับ แต่เจ้าเนี่ยมันสามารถที่จะยิงได้นะครับ ยิงด้านหน้าได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีเพียงแค่แค่กระบอกเดียว แต่ว่ามันก็พอที่จะสู้ได้อยู่บ้างนะครับ ใครตายเพราะเจ้าบ้านนี่นะ บอกตรงๆนะว่ามันมันโดนหยามศักดิ์ศรีอย่างมากอะ <laughs> ที่ผ่านมาที่ผมฆ่าไปหลายลำเหมือนกันนะ ใช้ไอ้ข้างหน้าแหละ ปืนข้างหน้า แต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามอย่างมากอะนะครับ ที่จะ อ่า ให้มันสามารถที่จะเล็งได้ คือมันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่ไฟเตอร์นะเว้ย ที่มันจะ อ่า ฉวัดเฉวียงไปไปไปมาได้ ไม่ใช่แบบนั้นนะเฮ้ย มันต้องบอกว่าค่อยๆเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ย และศัตรูมันต้องค่อยๆแบบเคลื่อนตามเรา แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเล็งได้เองนะครับ และค่อนข้างจะแม่นยำกว่าให้ป้อมปืนมันยิงเองนะครับ ดีกว่า แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบอะไรอะ <laughs> ส่วนตัวนะ อะไรกันนั่งหนาข้างล่างอะนะ มีแฮมเดน เฮอริเคน ก็ช่างมันนะครับ หน้าที่เราก็คือถล่ม อ่า ฐาน ฐานมันดีกว่า อ๋อ ลืม ลืมดูข้างในนะครับ ข้างใน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนตัวว่านะ ในสมัยก่อนนะครับ SM เจ็ดสิบเก้า นี้ก็ถือว่าอยู่ในทางฝั่งของเยอรมันนะครับ ก่อนที่ italy จะมานะครับ ก่อนนะ และเนี่ยครับ เมื่อมันสัญญาณแบบเนี้ย ในอนาคตอ่ะ คุณคิดดูแล้วกันนะ มันถ้ารถถัง italy มา ถ้ามานะครับ ผมว่าจะมีรถถังบางคันของทางฝั่งของเยอรมันจะจะถูกย้ายไปอยู่ทางฝั่งของ italy เชื่อป่ะ ฝั่งเล่น bomber มันก็สบายๆนะครับ ไม่ต้องเครียดมากมาย ปล่อยไปตามอารมณ์ บินไปเรื่อยๆ ศัตรูมาค่อยๆวิ่งหนี ปล่อยทิ้งระเบิดไปตามจุดต่างๆนานา บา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  เล่นลิสติกไอ้พวกนี้แล้วรู้สึกว่า ไอ้พวกไอ้พวก medium bomber นี่คือแบบว่ามันมันแบกมันแบกระเบิดไปได้เยอะนะ แต่เพียงแค่ว่ามันเวลาคุณวิ่งวิ่งกลับอะวิ่งกลับไป airfield ของคุณอะเพื่อเติมกระสุนอะ <laughs> โคตรลำบากเลย กว่าจะขึ้นได้กว่าจะลงได้โอ้ arcade อะดีสุดแล้วสบายสบายดี <coughs> เสียงปืนด้านข้างจะค่อนข้างแปลกประหลาดหน่อยนะครับ ประมาณเนี้ย โอเคนะ แต่นี่มันมันมีเป้ามันมันมีเป้าวงกลมวงกลมสีขาวด้วยเนี่ย จะได้รู้ว่าป้อมปืนมันเล็งอะไรอยู่เนาะ อ้าว return to the battlefield ไอ้นะ battlefield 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 <laughs> พูดถึงเรื่องคอมเมนต์ไอ้พวกที่แบบว่าสะกดผิดนะ ตอนนี้เห็นพอว่าเอ้ยผมมีคลิปแบบว่ารวบรวม อ่าเหล่าคอมเมนต์สะกดผิดเข้ามาอันเนี้ย ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยเริ่มจะเป็นการแบบว่า จงใจ จงใจที่แบบว่าพิมพ์ผิดเองอะ <coughs> เพื่อให้ผมที่จะได้เอาไปนำเสนอขึ้นใน ภาคสองคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมจะบอกแล้วว่านั่นอะเป็นคลิปสุดท้าย <laughs> เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะรวบรวมคอมเมนต์พวกนั้นนะครับ บอกไว้ก่อนเลย คุณพลาดแล้วล่ะ <coughs> แต่จริงๆมันก็มีแบบว่าเฮ้ย ขำๆก็มีนะ คือแบบว่าอารมณ์แบบว่านี่จงใจเขียนผิดหรือว่าเป็นเองปะวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ อ่าแล้วมันก็สนุกดี แต่ก็นั่นนะครับ ก็คือจะไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปแบบนั้นไอ้คลิปรวบรวมคอมเมนต์ผิดๆแบบนั้นนะครับ คลิปเดียวก็พอละ อ่าพังไว้เหรอ งั้นก็ต่อไปเลยแล้วกัน มีซันเดอร์แลนด์ด้วยเว้ย ตอนแรกคิดไม่ไม่คิดว่าจะจะมาได้ไกลขนาดนี้นะไอไอทางฝั่ง italy อ่ะคือแบบว่าตอนแรกคิดว่าเฮ้ยก็ปั่นเล่นๆอ่ะเบื่อเบื่อรถถัง คือแบบว่าเอียนอ่ะรู้สึกเอียนอ่ะอยากจะอ้วกออกมาเลยคือแบบว่าไม่เล่นได้แล้วรถถังรถถังมึงปั่น ที สี่ สี่ หนึ่งร้อยปั่นคอยเลียนปั่นอีตาเมาส์ ปั่นรถถังรถถังอย่างเดียวก็เลยว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาเปลี่ยนเล่นอย่างอื่นบ้างก็ได้วะ เลยมาทางฝั่งของ italy หน่อย แล้วก็ไปไปมาปั๊บก็ยาวจ้า <laughs> ยาวจ้า ช่วงนี้รถช่วงนี้เครื่องบินของ italy มันยังน้อยนะครับก็คิดว่าควรที่จะรีบปั่นเก็บไว้ซะดีกว่านะครับ เพราะว่าในอนาคตยังไงมันต้องเยอะอยู่แล้วและและถ้ามันเยอะนะครับคุณก็ มันก็เยอะอะ <laughs> มันก็เยอะมันก็จะว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่ารู้สึกหมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันยิ่งเยอะปั๊บไอ้ research point มันก็ต้องเยอะตามถูกปะล่ะ ตอนเนี้ยก็ผมบอกแล้วครับว่าแนะนำให้เก็บ ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับไอ้แรงหนึ่งแรงสองเนี่ยคือพยายามเก็บดีกว่านะครับ อนาคตมันเยอะแน่นอนอะ เชื่อได้เลยอนาคตมันเยอะแน่นอน Tracking tracking camera นะครับหรือว่า tracking bomb camera เนี่ยผมสอนแล้วนะกดตัว U นะครับ ผมสอนแล้วนะ Dot Bomb Series ผมก็สอนแล้วนะลองหาดูได้นะครับ ทิ้งระเบิดเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สอนแล้ว อย่าหาว่าผมไม่ได้สอนนะครับผมสอนแล้วนะ <coughs> SM เจ็ดสิบเก้า นะครับมันก็เคยถูกใช้มาตลอดในช่วงสงครามโลกนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า ใช้ตลอดนะครับจนกระทั่งอ่า จนกระทั่งสงครามเลิกสงสงครามจบลงก็ ถูกใช้ในฐานะเครื่องบินลำเลียงเสบียงหรือไม่ก็เครื่องบินลำเลียงคนอะไรถึงเนี้ยนะครับ Yes ถึงละ หน้าที่เรามีอยู่แค่นี้แหละครับทุกท่าน ตราบใดที่ไม่มี fighter ตัวไหนอุตริขึ้นมาข้างบนก็เราก็เราก็คงอยู่แถวนี้ต่อแถวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อุตรินี่กูใช้คำพูดอะไรเนี่ย มันทะเลาะกันอะไรทั้งอะไรในแชทมานะ มันมีเยอะนะครับสำหรับเกมประเภทพวกนี้ มีพวกเหยียดก็มีเยอะแยะมากมาย พวกพวก trolling ก็คือพวกที่แบบว่ามันกะเอาแกล้งอย่างเดียวคือเล่นมาเพื่อแกล้งอะไรอย่างเงี้ย คือวิ่งเข้าชน <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะครับ บางคนก็ มันก็มีพวกเรียกว่า serious gamer ก็ยังมี มันก็มีอะครับทุกท่าน แต่ไม่ค่อยชอบอยู่กลุ่มแค่สองกลุ่มเองมั้ง คือกลุ่มพวกเหยียดกับกลุ่มพวกซีเรียสอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือเหมือนอารมณ์ว่าตัวเองเก่งแล้วอะคือรู้สึกว่าเฮ้ยทีมแพ้เพราะไม่ใช่กูแน่นอน ต้องเป็นเพราะเพราะเพราะพวกมึงสักตัวหนึ่งเลยแหละอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละประเด็น เจอบ่อยยิ่งแรงสูงมันก็เจอพวกนี้เยอะนะครับเพราะไอ้พวกแรงสี่แรงห้าจะเจอบ่อยมาก ไอ้พวกพวกเหยียดนี่ก็พวก อันนี้ก็นานๆทีเจอนะ นานๆที บางคนก็อารมณ์เหมือนว่ามันเพียงแค่ แกล้งเล่นๆอะไรเถอะเนี้ยนะครับ แต่มาโดนกูไงประเด็น โอ้เช่ดูซิ ภารกิจเราคือถล่มอ่า พวกรถถังพวกนั้นใช่ไหมะ งั้นก็สบายละงั้นลงลงล่างเลยกัน ไป เอ้ยจ้ะ เงี้ยวหนึ่งจุด สองจุดสามจุดโอเค ไม่ละไม่ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรตะใครตายวะ โอ้ตายกลุ่มเลยดีกว่าชิบหายละ ไปจอดดีกว่า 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 <laughs> ไปซ่อมก่อน เดี๋ยวกลับมา หมายข้างหลัง ไอ้ข้างหลังมันมาอีกแล้ว เออ งั้นไว้เพียงเท่านี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะสำหรับคราวนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะ อ่า โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น bomber ที่ที่สามารถที่จะยิงด้านหน้าได้นะครับ โดยเราบังคับเองนะครับ เป็นเรามาปาแบบว่าเป็นพวก fighter อะไรถึงนี้นะครับ แต่ว่า มันเพียงมันเพียงแค่แค่กระบอกเดียวนะครับ เอาไว้เพียงแค่ป้องกันตัวเฉยๆนะครับ งั้นก็เจอกันคราวหน้าผม เพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แบ่งเวลาเล่นมาเล่นควยดี เพราะว่าเกมนี้ยิ่ง rank สูงใช้เวลามากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านที่ใช้ลิงก์ผมในการสมัครเกมนี้และเล่นเกมนี้นะครับ เมื่อคุณถึงเล่นได้จนถึงประมาณ rank สอง สาม และ ห้า มันก็จะส่ง Silver และก็ Golden Eagle มาให้ อ่า ทั้ง Silver และ Golden Eagle พวกนั้นจะเป็นทุนในการวิจัยหรือว่าเร่งทำการวิจัยของผมต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับผม